เอาเลยครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม chimeraland กันอีกเช่นเคยกันนะครับผมใน part นี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับไปเพิ่มเลเวลสัตว์เลี้ยงของเรานะครับว่าเราจะเพิ่มเลเวลด้วยวิธีอะไรดีที่จะทำให้เลเวลของสัตว์เลี้ยงเนี่ยเพิ่มมากขึ้น ซึ่งการเพิ่มเลเวลเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่สำคัญนะครับเราสามารถดูได้นะครับว่าสัตว์เลี้ยงเราอะเลเวลเท่าไหร่นะครับเช่นของผมเนี่ย งูตัวนี้ครับอยู่ที่เลเวล4นะครับตัวนี้ก็4เหมือนกันตัวนี้32อันนี้36เนี่ยเราอยากเพิ่มตรงนี้ให้มันเยอะขึ้นต้องทำยังไงเพราะว่ายิ่งเลเวลเยอะขึ้นครับ power หรือพลังโจมตีก็จะมากขึ้นตามไปด้วยเช่นเดียวกันแต่ถ้าเลเวลน้อยเนี่ยก็ไม่ไหวนะครับ หลักๆครับเราเอาวิธีที่ง่ายที่สุดเลยนั่นคือการซื้อในร้านค้ามอนะครับเนี่ยนะครับมันจะมีโซนที่เป็นของยา EP นี่เห็นไหม มันจะขายอยู่ที่1ชิ้นนะครับได้ 10,000 EP ใช้เศษประมาณ50เศษนะฮะในการใช้ในการอัพไปถ้าใครแบบมีเงินเศษเยอะก็สามารถใช้วิธีนี้ไปได้ก็คือจะเร็วแต่ถ้าแบบเฮ้ยผมแบบ ไม่อยากใช้เงินเศษผมจะทำยังไงต่อให้เอาแบบสัตว์มาต่อสู้แบบสัตว์เลี้ยงผมก็ไม่ไหวอ่ะซึ่งมันเลเวล4อ่ะกับสัตว์เลี้ยงที่เราเอามาสู้อ่ะมันเลเวลประมาณ40 42อะไรเงี้ยซึ่งมันต้องค่อนข้างที่จะแตกต่างกันอย่างมากนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปจัดการทำนะครับว่าเราจะทำด้วยวิธีอะไรแต่อันดับแรกนะครับคุณต้องมีที่จับสัตว์ก่อน ซึ่งที่จับสัตว์นะครับผมให้ทุกคน craft เป็นสีฟ้าก็เพียงพอนะเนี่ยสีฟ้าใส่เข้าไปนะฮะสามารถมา craft ไปได้เด้อ ในตรงโซนนี้นะครับผมเนี่ยในโต๊ะ craft เนี่ย craft แค่สีฟ้านะครับหรือว่าสีเขียวก็ได้แต่ผมว่าสีฟ้านั้นจะเหมาะที่สุดจากนั้นทุกคน ให้ไปที่ทะเลมาเราก็จะทำการ warp ไปที่ทะเล ถ้ามีอาวุธสีขาวเลเวลต่ำๆมาสักชิ้นก็จะดีมากนะฮะ แล้วก็ทำการขี่นกไปที่ทะเลกันต่อ นี่เวลาอยู่ที่ทะเลครับพยายามจับสัตว์ที่ประมาณเลเวล30-40 up ได้ยิ่งดีมากนะเพราะว่าการสู้แต่ละครั้งอ่ะเราจะได้ EP ค่อนข้างที่จะเยอะเลย เราก็สามารถมองหาไปว่าสัตว์ตัวไหนเลเวลเท่าไหร่ ก็เอาหน้าไม้ไปนะครับในการตีใต้น้ำหรือว่าจะใช้อย่างอื่นนะ แรกแล้วก็เอา hook มาในการเคลื่อนที่ดูก่อนว่าแต่ละตัวเวลอะไรอันนี้เวล15เราพยายามหาปลานะสิ่งที่เราต้องการก็คือปลา ปึ๊บอันนี้เวลเท่าไหร่อ่ะ อันนี้เลเวล12นะ ไอ้โหฉลามเวล1ไป หาเลเวลสูงๆก็ได้ครับหรือว่า ไม่เจอจริงๆก็เนี่ยเอาเลเวลพวกนี้ก็ได้ แล้วก็ทำการตีไปดูซิ damage แรงไปหรอ โอเคเกือบละ แล้วก็ทำการจับนะ นี่ จับมาให้ได้มากที่สุดนะยิ่งจับเลเวลสูงๆได้จะยิ่งดี ก็ลองหาไปเผื่อเจอแบบสัตว์ยักษ์นะครับ ถ้าใครแบบเจอบอสกระเบนก็ได้นะบอสกระเบนก็สามารถใช้ได้บอสเลเวลสูงๆก็ใช้ได้ เลเวลสักหน่อย เลเวล22 22พอได้อยู่ ตีเบาๆครั้งเดียวปุ๊บ โอเค ได้ work อยู่ work อยู่นะครับเลเวล22ต้องระวังนะผมพยายามตีให้ระวังที่สุด ปุ๊บ อย่าให้ตายเด็ดขาดไม่นั้นจบเลย อีกครั้งหนึ่ง มาเพียงพอละ จะไป นี่นะฮะก็หาตัวอื่นอีกหาตัวอื่นอีกนะครับ เลเวล22เอ้ยโอเคตัวนี้22ก็ได้นะถ้าเราไม่เจอเวลสูงกว่านี้แล้วก็22ตีไปตีไป ตีไปนิดนึง นิดนึง ปุ๊บอีกนิด โอเคโอเค จากนั้น ก็ทำการจับไป เอารอบนี้ได้เป็นไข่นะไม่เป็นไรถือว่า work ละ เดี๋ยวเราทำการจับเรียบร้อยแล้ว เมื่อเราจับได้จำนวนที่เราต้องการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็คือเราก็ต้องเอาสัตว์ที่เราจับมานะครับวางลงไปเลยครับเลเวล22ก็วางลงไปเห็นไหมมันก็จะเป็นการดิ้นอย่างนี้จากนั้นก็กดต่อสู้ นี่เห็นไหมก็จะเป็นการต่อสู้ของสัตว์ของเราจะสังเกตว่างูเราเนี่ยเวล4ก็สามารถตีได้นะเพราะว่าตีฟรี <laughs> ตีเบามากดูอ่ะ400เอง damage นี่เห็นไหม การใช้วิธีนี้ครับมันจะช่วยให้เราสามารถดันเลเวลของสัตว์เลี้ยงเราที่เลเวลน้อยๆน่ะให้สูงมากขึ้นให้มันถึงเลเวลสัก30 34 35อะไรโดยประมาณนะก่อนที่เราจะไปสู้กับสัตว์ระดับอื่นเช่นพวกหมาป่าเช่นอะไรเนี่ยก็อย่างน้อยอ่ะสัตว์เลี้ยงเราก็จะไม่ตายด้วย นี่ตีฟรีครับมันเป็นเส้นทางของการว่าตีฟรีอีสปอร์ตนะ ตีไปครับตีไปเรื่อย นี่ใกล้ละใกล้ละเห็นไหมไม่โดน damage ด้วยเพราะว่าปลามันตอบเราไม่ได้ไงถ้าเราสู้ในน้ำเราเสียเปรียบจะตายแล้วจะตายแล้ว มาดูกันฮะ นี่จะได้เป็นเลเวลเท่าไหร่ งับเข้าไป จากเลเวล4นะป่าเห็นไหมจากเลเวล4ขึ้นมาเลเวล8เลยนะฮะค่อนข้างที่จะเร็ว พอเราได้เลเวลสักประมาณโดยประมาณนะสมมุติว่าผมดันมาจนถึงเลเวล32แล้ว32แล้วรู้สึกว่า power เนี่ยมันน้อยจังเลยอยากให้เพิ่ม power ให้มากขึ้นทำอะไร ยังไงโอเคอันดับแรกเอาออกก่อน <laughs> เอาจากสัตว์เลี้ยงตัวเองครับอันดับแรกครับให้เราไปจับสัตว์เหมือนเดิมครับแต่ให้จับเป็นแบบเวอร์ชันไข่นะ จากนั้นเราก็กดวางไข่ไปเลย นี่วางไป เห็นไหม สัตว์เลี้ยงของเราก็จะทำการกินไข่เข้าไป ปุ๊บนี่ power เพิ่มขึ้นแล้วนะครับ เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีไปในตัว พอถึงในระดับหนึ่งนะฮะ ก็จะมีพวก skill พวกโซนนี้ใส่เข้าไป อันนี้ก็ยังไม่ลง detail แล้วกัน พอเราแบบคิดว่าไหวแล้วลองเอาสู้กับสัตว์เลี้ยงที่ระดับที่สูงขึ้น แต่ก็ต้องดูนะฮะว่าเราจะไหวหรือเปล่า เดี๋ยวผมเอาสู้กับตัวนี้ด้วยกันเลเวล22จริงๆ22ก็น่าจะไหวแล้วนะ ตีก่อนแล้วกันปุ๊บ เอาเอมเบอร์ออกก่อน นี่ไปผมว่าพอละ แล้วก็ทำการต่อย นี่ ต่อย ต่อย โอเคโอเคพอละพอละ จับมา ได้เป็นไข่อุ้ยได้เป็นไข่ก็สวยนะฮะ ให้เอมเบอร์ได้กิน แล้วก็วางไป เอ้าเอมเบอร์ลอยเฉยเลย เอมเบอร์ลอยอย่างนั้นได้ยังไงเนี่ย กดวาง นี่เอมเบอร์ก็ได้กินไข่ พลังเอมเบอร์เราอยู่ที่ประมาณ 6,249 นะ ลองดูกัน เห็นไหมจาก 49 เป็น 72 นะครับ ก็ขึ้นมาทีละนิดทีละหน่อย เห็นไหมก็อย่างน้อยก็จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีไปได้ เดี๋ยวเราเอาให้สู้กับปลาแล้วกัน นี่ <laughs> วางไป ปึ๊บ ก็สู้กันไป แรง เราต้องสังเกตนะว่ามันแรงพอหรือยัง 1,600 นะฮะ การโจมตี ก็เริ่มแรงในระดับหนึ่งแล้ว แล้วเราค่อยเอาไปสู้กับตัวอื่นที่สูงขึ้น ผมอยากลองเสี่ยงกับตัวนี้เลเวล 40 นะฮะ ไหวไหมเอมเบอร์ ลูกรัก ลูกรักจะไหวหรือเปล่า ปะอย่างน้อยมันก็ต้องลองแหละทุกคน วางลงไป นี่ มาดูกันนะครับ จะไหวไหม ความหวังนะฮะ <laughs> สู้กัน เอมเบอร์เราพ่นไป โอ้โห 2,200 เอมเบอร์เราก็เจ็บเหมือนกันนะ โอ้ ต่างฝ่ายต่างเจ็บ ใครจะอยู่ ใครจะไปฮะ โอ้ย เฮ้ยโอ้ย โอ้ย เกือบ <laughs> เกือบแล้ว เอมเบอร์เราเกือบตาย ตอนนี้เราก็รู้แล้วฮะ เราควรเพิ่มพลังโจมตีให้กับเอมเบอร์เราอีกนิดหน่อยละกัน ตอนนี้เอมเบอร์เราก็ขึ้นมาเลเวล 33 นะ ขึ้น EP ขึ้นมาทีนิดทีหน่อยนะครับ เห็นไหมบวกมาประมาณ 18,800 EP ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ วิธีการ เพิ่มเลเวลสัตว์เลี้ยงนะครับ จากเวลน้อยๆให้สูงขึ้นมา พอที่เราจะสามารถสู้กับ monster ที่ระดับสูงขึ้นในบนบกก็ได้นะฮะ ก็คือหาใต้น้ำแหละมาสู้ก่อนนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับใครที่กำลังแบบปั้นเลเวลสัตว์เลี้ยงนะ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อให้พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของผมก่อนใครด้วยละกัน แล้วเราไปเจอกันใน part ต่อไป บ๊ายบาย สวัสดีครับ